เราพี่ตี
รอแล้วพี่ตีค่ะ <laughs>
ไลฟ์ พี่ย่างั้นงั้นไม่ไปเลยเนอะวาเลนไทน์นี้หวานมาก
เอ
ที่ผ่าน
อ๋อ
อ
มา
ค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการระดับประเทศค่ะ
ก็ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตหนูแล้วค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ไม่คิดว่าเขาจะเล่นใหญ่ขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าจริง ๆ แล้วปกติพี่แบร์เป็นคนที่เก็บความลับไม่ได้เลยแต่ครั้งนี้เขาเก็บได้ดีมาก
อืม
ก็รู้พร้อมทุกคนเลยค่ะว่า
เออ
เขาขึ้นบิลบอร์ด
เซอร์ไพรส์ขนาดไหน
ค่ะ ก็ก็ก็แบบ
ตื่นเต้นช็อก
ตกใจเลยไหมคะ
ตอนแรกตอนแรกอะค่ะหนูถ่ายละครอยู่ แล้วทุกคนก็แซวเรื่องบิลบอร์ดทุกคนก็แซวเรื่องบิลบอร์ดบิลบอร์ดหนูก็ไม่เข้าใจว่าอะไรอะค่ะ
เออ
แล้วก็ตอนที่เขาเปิดรูปให้ดูคือหนูนึกว่าล้อเล่น
อา
แต่ว่าก็ก็เรื่องจริงค่ะ
พอ เออ พอพอไปเห็นด้วยตัวเองมันยังไงคะ?
ได้เห็นเออได้ไปตระเวนดู
ไม่
ได้ไป
ไหม
วันนั้นเลิกกองดึกค่ะ
ดูด้วยไหม
แล้วก็เหมือนว่ามันมันเริ่มหายากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าให้คนถ่ายรูปให้ทุกอันมาเก็บไว้
อ๋อ อืม ๆ ๆ อืม
คุยกับพี่ณเดชน์ยังไงบ้างคะถามเขาว่ายังไงบ้างคะ
ได้ถามเขาไหมเขาแอบทำยังไง
ก็ก็ก็ถามเขาว่าทำไมถึงบิลบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าเขาอยากให้ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออหลายคนแซวว่าพี่แบร์เขาคลั่งรักเรามาก
เออ
ที่สุด
ยกตำแหน่งเป็นคลั่งรัก
ปกติ Valentine's Day หนูจะเป็นคนทำเซอร์ไพรส์นู่นปีนี้เป็นปีแรกที่ให้พี่ณเดชน์จัดการเลยเพราะว่าถ่ายละครค่ะไม่หนูไม่ได้ลืมแล้วก็ไม่ได้มีเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่ารวบยอดที่ไม่ไม่ได้
อืม
plan อะไรมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
อืม
บิ๊กบึ้มแบบว่าขึ้นบิลบอร์ดเลย
เราได้ลุ้นไว้ไหมว่าปีนี้เขาจะทำอะไรให้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมีตะกิดหรือมีสะกิดใจสักนิดไหมว่าเขาจะทำอะไรให้เราไหม
อะไรนะคะ ไม่ไม่คิดเลยค่ะ unexpected สุดๆเลยว่า
อืม
จะจะอลังการขนาดนั้น
เออพอพอคนเขาอืม
จริงๆก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เรามีวางแผนไหมว่าจะไปวาเลนไทน์ที่ไหนกันทั้งคู่
จริงๆจริง ๆ แล้วอะค่ะ เราแบบก็ไปแบบไปล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยก่อนแล้วหนูก็นึกว่าจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ค่ะ
เออ พอ พอคนเห็นว่าวาเลนไทน์คือ Billboard ไปแล้ว เขาวางคิดแล้วว่า ถ้า
สุด
อีเวนต์ใหญ่กว่านี้มันจะต้อ้งเวอร์กว่านี้หรือเปล่า
โอ ย
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ แต่ว่าแต่ว่าก็หนูว่าปกติพี่เนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่แบบทำอะไรใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
เออ
มันก็มันก็ like unexpected สุด ๆ เลยอะค่ะ อาจจะแค่ครั้งเดียวก็ได้มั้งคะ
เหมือนเหมือนเหมือนคนก็บอกว่าณเดชน์ทำให้ผู้ชายทั้งประเทศอยู่ยากเพราะว่าเล่นใหญ่มาก
เออ
ใช่ค่ะ เพราะว่าในวันนั้นเพื่อนทุกคนก็บอกว่า เฮ้ย อยู่เล่นใหญ่ขนาดนี้แล้ว
เออ
แล้วเราต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
พอไปเจอพี่ณเดชน์หลังจากที่เห็น Billboard อะไรทั้งหมดพูดกับเขาว่ายังไงบ้างขอบคุณ
ก็ขอบคุณค่ะ
เออวันวันวาเลนไทน์วันนั้นเรามี
ไหว้สวย
moment อื่นกันอีกไหมญาญ่านอกจากเรื่อง Billboard อันนั้นแล้ว
จริงๆไม่ไม่ได้เจอกันค่ะใช่ค่ะก็ก็เหมือนแบบเขาก็บอกว่า Billboard เป็นตัวแทนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะถ่ายละครกันทั้งคู่
อืม
แล้วเรามีของ
แล้วพอหลังจากนั้นไปเขามีเล่าให้ฟังไหมว่าเขาเตรียมการยังไงบ้างต้องไปเช่าอะไรยังไงมะ
มีงาน
ค่ะก็เหมือนแม่เล่าให้ฟังค่ะเหมือนพี่ณเดชน์คุยกับแม่ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเขาจะแบบเยอะกว่านี้แต่ว่าก็โดนเบรกไว้
แม่แม่เล่าว่ายังไงบ้าง
แม่เด็ก
<laughs> ก็เหมือนน่าจะน่าจะ Billboard เยอะกว่านี้ค่ะแต่ว่าแม่บอกว่าแค่ไม่ต้องเยอะหรอกเสียดายตังค์อะไร
อืม
แต่แม่แต่แม่ก็เก็บความลับเก่ง
อย่างเงี้ย ทุกคนเก็บความลับเก่งมากค่ะครั้งแรกในชีวิตเลยที่ทุกคนเก็บความลับได้ขนาด
อ่า
อย่างรูปถูกใจไหมคะที่เขาเลือกมา
เป็นแบบว่าลูกห้าปีที่แล้ว
ดีค่ะเป็นเป็นรูปที่เราทำมา แล้ว
เป็นรูปที่ใครถ่ายพี่ณเดชน์ถ่ายหรือใครเป็นคนถ่าย
ถ่ายสตูค่ะถ่ายจำจำนานนานแล้วค่ะรูปนานแล้วค่ะ
แต่ไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไรไหมคะว่าเป็นชุดที่
อืมอืม
แต่
เราต้องคู่ชอบด้วยกันหรือว่าอะไรอย่างนี้
เป็นรูปที่ถ่ายเล่นนะคะ
ถ่ายเล่นเหรอยาย่า
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำไมมันจึ้งขนาดนั้น
และ และ
อ่า
อะไรถ่ายเล่น
ยาย่าอย่างที่เขาบอกว่าณเดชน์เป็นคนข้างรักแล้วเขาเป็นคนข้างรักอย่างนั้นจริงไหม
เป็น
เออ
จริงครับ
ค่ะ
เออ
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
การการปฏิบัติตัวของเขาปฏิบัติตัวของเขากับเราอะมันก็ว่าเออเขาจะแบบค่อนข้างจะอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูว่าหนูว่าเมื่อเมื่อเหมือนแบบหลังจากโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ ได้ได้มีเวลาแบบแบบทบทบทวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
อืม
like lovely มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อือหือ
แสดงว่าหวานขึ้นเรื่อยๆหวานขึ้นทุกวัน
หวานขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่าก็
อ่า
เนี่ย
ก็ก็สม่ำเสมอมาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะแค่เขาแบบ ออกข้างนอกมากขึ้นแค่นั้น
เออ
อ่ะอย่างอย่าง
เองค่ะ
หมายถึงว่า
พรุ่งนี้วันเกิดเราจะลุ้นเซอร์ไพรส์ใหญ่บึ้มบึ้มอีกไหม
เออ
อืม
คะ
ไม่หรอกค่ะหนูหนูว่าหนูว่าปีละครั้งก็พอแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าพี่เนี่ยทำงานค่ะพรุ่งนี้
อืม
อ่าไม่แน่นะ
พรุ่งนี้เขาก็ทำงาน
เราจะมีเซอร์ไพรส์อีกนะ
เออเขาตอนวาเลนไทน์เขาก็ทำงาน
ไม่น่านะ อ่ะไม่หนูไม่รู้ค่ะก็
อย่างนี้เป็นนี้เป็นโจทย์ยากสำหรับย่านะคะแล้วโอกาสพิเศษต่อๆไปเรา
เออ
เอาสำหรับ
จะต้อง
ถ้าเราทำต้อง
เขา
ขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องทำให้เขาอะไรเงี้ย
ก็หนูคงไม่ไม่ขึ้น Billboard แต่ว่าก็คงต้องคิดอะไร ที่ที่แบบว่าใหญ่พออะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงเนาะ เอ
เออเออ
ค่ะ
อ
เออ
อืม
อะอย่างเมื่อวานก็ไปมีปาตรงปาร์ตี้กันวัน
ใช่
ปี
เกิด
ค่ะ
วันเกิดใช่ไหม
เล็กๆอืม
ก็ ย่าเกิดสิบแปดพี่หมากเกิดสิบเก้าค่ะ
อืม
อ่า
ก็เอ่อทุกๆปีเราก็จะรวมยอดทีเดียวค่ะ
เออเออ
อืม
มีให้ของขวัญเขาไปด้วยฟังพี่หมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลือกให้เป็นอะไรกันคะ
อืม
เอ่อจริงๆเอ่อเป็นเอ่อ music box ค่ะใช่ค่ะ
อืม
กล่อง
เครื่องเล่นดนตรีแบบว่าของเก่าอะไร
อืมอืมแล้วของเราเองได้รับอะไรบ้างไหมคะวันเกิด
ยังไม่ถึงวันเกิดหนูค่ะ
เออ
อ่า
อือฮึ
ยังไม่รู้
แต่ว่า
อยากได้อะไรไหมคะปีนี้พูดพูดลอยๆเลยค่ะพูดลอย
อุ้ยไม่เอาแล้วพอแล้ว
เออลองลองพูดลอยๆพรุ่งนี้อาจจะมาเออ
พรุ่งนี้อาจจะมี Billboard
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทำจริง
เพราะอย่างตอนนี้คนก็เลยคาดหวังว่าถ้าจะคุกเข่าขอแต่งงานมันต้องใหญ่กว่านี้
เออมันใหญ่กว่านี้ไง
หนูเชื่อว่าอาจจะ like ไม่ขนาดนั้นค่ะ
แต่ดูเหมือนจะย่าหวั่นใจแล้วนะ มีความหวั่นใจว่ามันจะต้อง
โอ้ยไม่ไม่รู้ค่ะ
เออ
แล้ววันวันว่าจะมา
ยังยังไม่เคยคุยเรื่องนี้กันเลยค่ะ
อ่า
ก็เลยแบบอืมไม่รู้อะ
แล้ววันวันมันจะเซอร์ไพรส์มาเร็วๆนี้ไหมย่า
หนูว่าไม่ค่ะ
เพราะว่าพี่ณเดชน์เขารักจุกอกแล้วนะ
รักโจ
อืม
มันสุดๆแล้วนะ
เข้าใจไหมเนี่ย
โอ้ยไม่รู้เลยค่ะ แต่ว่าไม่
ยาย่ารู้ไหมว่าตอนนี้ญาญ่าเขินมากอ่ะ
<laughs> ค่ะหนูก็หนูจักรแลเปียกแล้วค่ะ <laughs> ทั้งๆที่ในนี้หนาวมากเออ
ดูใส่ออก
เออเอออะอย่างอย่างอย่างเมื่อวานพอมีภาพออกมาหลายๆคนก็แซวว่าคางไหล่เราเป็นของพี่ณเดชน์ไปแล้วเขามักจะเอาคางมาวาง
อื ม
เกยเกย
ค่ะ จริงๆเขาดูแมนๆขนาดนั้นแต่จริงๆเขาแบบ
มุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งใช่ใช่
เออ
พี่อ้อนไหมย่า
ค่ะ ค่ะขี้อ้อนค่ะ
เห็นไหม
แล้วแล้วเวลาถ่ายรูปเขาจะตีท่านี้ตลอดเลยเหรอ
อืม อิ่มมั้งคะ
อิ่ม
กินข้าวเยอะเลยต้องพิงนิดนึง
ใจ หรอ
<laughs>
เออเป็นท่าประจำไปเนาะของเรา
โอเคนะโอ
อ่ะโอเค
เรื่องเรื่องเรื่องอีกเรื่อง
เคนะพี่ย่า
ภาคหนังที่ที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นนิดนึงเหมือน
หืม อ๋อ
ก่อนหน้านี้ก่อนก่อนจะฉายเขาก็มีดราม่า
แบบ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนก่อนก่อนจะฉายเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่มีออกมา
ค่ะก็ก็เข้าใจทุกฝ่ายค่ะ แต่ว่าก็สำหรับหนูอะหนูแบบดีใจมากที่ได้พากย์เรื่องนี้ค่ะ ก็สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ออกมาได้ด้วยดี
แต่เหมือนพอหนังฉายทุกคนก็กลับมาชมว่าแบบเหมาะแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆอยากให้เขาได้ลองเปิดใจอะไรยังไง
ค่ะก็ก็เข้าใจเลยค่ะ เพราะว่าแบบเรื่องเสียงหนูก็มันก็เป็นอะไรที่แบบคนก็ติมาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะ แต่ว่าการพากย์ครั้งนี้แบบแบบทุ่มเทมากๆแบบหลายวันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่คนดูแล้วชอบ
รู้สึกงั้น
อยากให้ไปดูกันเยอะ
เออรู้สึกงั้นพอมันเปิดตัวแล้วรายได้มันสวนทางกับคำวิจารณ์รายได้มันขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ
ๆ ดีใจสิคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ก็คือเขาคือแบบเจ้าหญิงดิสนีย์ที่เป็น
อืม
Southeast Asia คนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วใครที่ดูก็จะรู้สึกว่าเข้าถึงได้
เอเชียใช่
เพราะว่าวัฒนธรรมมันมันใกล้เคียงกับกับบ้านเรามาก
ตอนตอนรับงานเรายากคิดก่อนไหมว่าจะมีดราม่าเพราะมันมีประเด็นดราม่ากว่านี้มาแล้ว
ๆอุ้ยหนูคิดเยอะมากเลยค่ะก่อนก่อนรับอะไรที่เป็นการพากย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คิดเยอะ เพราะว่าแค่การอ่านภาษาไทยเร็วๆหนูยังแบบแทบจะสะดุดอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าก็อยากเพราะว่าเขาคือเจ้าหญิงแบบ
อืม
Southeast Asia คนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแอบน้อยใจไหมคะแบบมันยังไม่ได้ฉายเลยก็
แต่แบบ
อุ้ยไม่ไม่น้อยใจเลยค่ะ
มาว่ากันก่อน
หนูก็ตื่นเต้น หนูก็เครียดทุกวันเลยค่ะว่าเมื่อไหร่จะออก จะได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
โอเคนะ
โอเคไหมขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ยาอินเสิร์ตหน่อยนะ
คิดถึงนะคะ รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้เจอกันนานมากๆเลย
พี่ย่าอย่าเพิ่งไปนะถ่ายรูปก่อนพี่ย่า